หลายคนนะคะถามกันมาเยอะมากว่า คุณแม่ที่ท้องอยู่เนี่ยสามารถใช้ยาสีฟันอีฟตัวนี้ได้ไหมเพราะว่าหลายๆคนกลัวนะคะว่าเนี่ยสกัดมาจากน้ำมันกัญชงแล้วเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยจะมีอาการมึนเมาเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็ลูกในท้องของเราหรือเปล่านะคะจ๋าตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เป็นอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะเพราะว่าเราสกัดแต่ในส่วนของ herb นะคะที่มันเป็นตัวช่วยลดอาการปวดอาการอักเสบลดน้ำลายในช่องปากนะคะทำให้แบบปากเราไม่เหม็นทำให้ปากเนี่ยมันหายเหม็นทันทีทำให้น้ำลายมันไม่บูดนั่นเองนะคะในส่วนของอาการมึนเมาพวกแบบสารสกัดที่มันมีส่วนที่ทำให้แบบมึนเมาอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอาส่วนตรงนั้นมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยนะคะว่าคนท้องใช้ได้ค่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจ๋าจะใช้ให้ดู นี่จ๋าบอกเลยนะว่าคุณแม่อย่างเราอ่ะคือตอนนี้จ๋าติดยาสีฟันอีฟมากเพราะว่าจ๋าแพ้ท้องแปลกมากทุกคนคือกิน ในสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะกินอ่ะแบบพอเรากินไปสักพักปุ๊บเนี่ยสักพักเราจะรู้สึกว่ามันเหม็นแล้วเราแพ้แล้วมันอยู่ในตัวเราอ่ะทุกคนมันอยู่ในปากเราอ่ะแล้วมันจะเวียนหัวหนักมากเนี่ยพกไว้เลยค่ะใช้ปุ๊บกลิ่นหายปั๊บทันทีนะคะคือแบบมันทำให้จ๋าแบบหายแพ้ท้องได้ดีมากใช่ไหมแซนใช่ เออเนี่ยเดี๋ยวจ๋าใช้ให้ดู คือไม่ว่ากลิ่นมันจะแรงขนาดไหนเนี่ยมันช่วยเคลียร์ช่องปากทั้งหมดเลยอะค่ะทำให้แบบว่ากลิ่นปากมันหายทันทีแล้วมันรู้สึกว่าโล่งปากสบายปากคือเดิมๆอะเวลาเรากินอะไรเนี่ยปกติอะมันกลิ่นแรงๆเนี่ยมันก็เหม็นอยู่แล้วถูกไหมแต่เวลาคนท้องอะกลิ่นมันจะชัดกว่าเดิมอะเป็นร้อยเท่าพันเท่าอันนี้จ๋าท้องอยู่นะคะ3 เดือนแล้วจ๋าใช้ให้ดูเลยนะว่าคนท้องใช้ได้ไหม ใช้ให้ดูเฉยๆนะไม่ต้องการจริงจัง ใช้นิดเดียวก็พอนะคะเมื่อกี้จ๋าใช้เท่าเม็ดข้าวโพดแบบเนี้ย เนี่ย แค่นี้ก็พอนะคะเห็นไหมฟองก็เยอะแล้วนะคะไม่ต้องใช้เยอะมันเปลืองเดี๋ยวจะขออนุญาตล้างปากแป๊บนึง นี่นะคะก็เป็นการเคลียร์ว่าคนท้องใช้ได้นะคะยาสีฟันอีฟตัวนี้เป็นตัวช่วยทำให้ฟันขาวสะอาด และที่สำคัญใครมีปัญหานะคะกลิ่นปากนะคะรุนแรงหรือว่าชอบกินอาหารรสจัดกลิ่นจัดจ้านนะคะตัวนี้จ๋าบอกเลยว่าช่วยได้ใช้ปุ๊บกินหายปั๊บที่สำคัญใช้ก่อนนอนตื่นมาน้ำลายไม่บูดปากไม่เหม็นอีกด้วยหรือใครที่ชอบกินอาหารรสจัดอย่างจ๋านะคะแล้วเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับแผลร้อนในในช่องปากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็ช่วยลดการอักเสบแผลในช่องปากแล้วก็แผลร้อนในในช่องปากของเราด้วยนะคะ งั้นตอบตรงนี้ชัดๆเลยนะคะว่าคนท้องใช้ยาสีฟันอีฟได้ค่ะใครสนใจก็สั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ